สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ วันนี้เอาเหลี่ยมด้านข้างของพระรอดนะครับนะฮะ เอามาเทียบให้ดูสามองค์นะฮะ พระองค์เล็กนิดเดียวนะฮะเทียบกับเล็บมือก็เกือบ เกือบเกือบเกือบเท่ากันนะฮะแต่เล็บผมสั้นกว่านะฮะ นะครับเอาดูธรรมชาติกันต่อนะครับ นะฮะ ธรรมชาติพันปีนะฮะพันกว่าปีนะครับ วันนี้เอาด้านข้างมาให้ดูนะฮะ ดูเหลี่ยมด้านข้างนะฮะ นะครับ ด้านหลังเห็นได้นิดหน่อยนะครับ พระก็คมนะครับพระกุวัดมหาวันนะฮะ ผมหมุนพระเร็วไปหรือเปล่านะฮะ นะครับ ดูธรรมชาตินะครับนะฮะพระทีแรกก่อนจะเป็นสีส้มนะฮะพระดั้งเดิมเขาน่าจะเป็นสี สีสีดินธรรมชาติธรรมดานะครับแต่ พอได้อายุแล้วก็มีฝุ่นมีอะไรคลุมนะฮะแต่แต่เนื้อพระนี่กลายเป็นสีส้มนะฮะพระออกโทนสีส้มทุกองค์นะฮะแต่ธรรมชาติที่คลุมนะฮะคลุมองค์พระนี่ฮะแตกต่างกันนะฮะตามสภาพกรุนะครับ